คำตอบที่ไม่เคยมีใครถาม 50 คำถามกับสุรพงษ์สืบวงศ์ลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ 50 คำถามกับสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้รายการนี้เราจะเชิญแขกมาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตความใฝ่ฝันทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ วันนี้แขกรับเชิญที่เชิญมาเนี่ยเป็นสุภาพสตรีซึ่งท่านผู้ชมซึ่งได้ติดตามรายการทางพีซทีวีก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเจอกันทุกๆเช้าตอนช่วงเวลาข่าวนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยว่าแขกรับเชิญท่านนี้ท่านมีที่มาที่ไปอย่างไรมีความฝันอย่างไรที่อยากจะเห็นต่อไปในอนาคตนะครับ ขอต้อนรับรายการ 50 คำถามกับคุณอโณทัย ศิริบุตรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกคุณหญิงนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
ขอบคุณที่เป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้นะครับ
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ตื่นเต้นด้วย <laughs> ปกติสัมภาษณ์คนอื่น พอเจอคุณหมอสัมภาษณ์นี่โอ้ตื่นเต้น
ครับเพราะว่าหลายคนเลยท่านผู้ชมเนี่ยคงได้เห็นคุณหญิงทางหน้าจอทีวีมาติดต่อเป็นระยะเวลานาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็คงอยากจะสนใจรู้ว่าเอ๊ะคุณหญิงนี่มีที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะ
ทุกวันที่ทำงานนี่มีชีวิตอย่างไรไลฟ์สไตล์เป็นอย่างไรแล้วก็อยากจะเห็นอะไรต่อไปในอนาคตของตัวเองและของบ้านเมืองด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับงั้นคงมาพูดคุยเบื้องต้นเลยคุณหญิง
ได้ค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยอำเภอนะฮะ
จังหวัดเลยอำเภอภูกระดึง
ภูกระดึงนะครับโอ้สวยมากที่นั่นนะครับครับผมคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ คุณแม่เป็นแม่บ้าน
อ๋อตอนนี้ท่านก็ยังเป็นนายกอบตอยู่โอ้เป็นมาหลายสมัยแล้วนะครับ
ก็ยังใช่ค่ะก็ยัง เป็นมาตั้งแต่เริ่ม เปลี่ยนเป็นอบตค่ะ คุณพ่อก็เป็นมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย เมื่อก่อนคุณพ่อเป็นผู้เป็นกำนันใช่
โอ้ กำนัน นี่ก็น่าจะเกือบ 20-30 ปี
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วนะครับแสดงว่าเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านในนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีพี่น้องกี่คนครับ
3คนค่ะ
ครับหญิงเป็นคนที่
คนที่3
สามอ๋อพี่ๆก็เขาอยู่ที่ภูกระดึงหรือว่าก็มาอยู่กรุงเทพด้วยครับ
ค่ะ อยู่ที่ภูกระดึงค่ะ
ทั้งสองท่านเลยอ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เรียนหนังสือที่ไหนครับ
หญิงเรียนถ้าตั้งแต่ ประถมเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน
โรงเรียนในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านอยู่ไกลจากตัวอำเภอไหมครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ไกลค่ะ
เหรอฮะ
บ้านนอกเลยค่ะหญิงเกิดมานี่ยังไม่มีไฟฟ้าเลยค่ะคุณหมอ
โอ้ อันนี้คงไม่ถามว่ากี่ปีมาแล้วนะแต่ว่าที่นั่นไม่มีไฟฟ้านี่ต้องถือว่ากันดารมากนะฮะ
<chuckles> ไม่มีไฟฟ้า ใช่ค่ะถนนก็เป็นถนนลูกรังเลยค่ะบ้านนอกมาก
โอ้
ได้ออกมาในตัวตำบลนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมาก
เอาหมู่บ้านนี้ก็ออกไปจากตัวใจกลางตำบลด้วย
ห่างจาก ใช่ค่ะใช่
ถ้าหากนับเป็นกิโลเมตรเนี่ยจากหมู่บ้านนี้มาถึงตำบลมาถึงอำเภอเนี่ยมันประมาณกี่กิโลครับ
ถึงตำบล8กิโลค่ะไปถึงอำเภอเนี่ย12กิโล
โอ้
ค่ะ
แล้วภูมิประเทศเป็นไงฮะเป็นที่ราบหรือเป็นเขาเหมือนกับถ้าภูกระดึงเรานึกถึงเขาอะไรเงี้ยนะครับ
นึกถึงภูเขาก็เป็นที่ราบสลับเขาค่ะค่ะไม่ได้อยู่บนภูแต่เป็นที่ราบแต่ภูเขาเยอะ
ครับ อืม ครับ
บ้านนี่ซ้ายขวาหน้าหลังภูเขาหมดเลย
โอ้ อากาศดีสิครับ
อากาศดีค่ะ
ที่นั่นอากาศน่าจะหนาวเย็นไปเกือบทั้งปีนะครับ
ช่วงหนาวหนาวมากช่วงร้อนร้อนเหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม ครับ อืมงั้นตอนประถมเรียนโรงเรียนในหมู่บ้าน
เรียนโรงเรียนในหมู่บ้านค่ะ
หลังจากนั้นมา
มัธยมต้นเรียนโรงเรียนประจำอำเภอแล้วก็ย้ายไปเรียนโรงเรียนประจำค่ะโรงเรียนจุฬาภรณ์โรงเรียนของฟ้าหญิงองค์เล็กนะคะแล้วก็มาเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ศรีปทุม
ค่ะ
มาเรียนสาขาไหนครับ
คณะนิเทศศาสตร์ค่ะสาขาวิทยุโทรทัศน์
อืม
ตรงกับงานที่ทำเลยใช่ค่ะ
ตรงกับงานเลย ทำไมฮะถึงอยากเรียนนิเทศศาสตร์
เพราะว่า มัธยมปลายที่หญิงเรียนเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะคุณหมอแล้วเบื่อวิทยาศาสตร์มากแล้วเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เป็นโรงเรียนสายวิทย์ที่เรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มากกว่าโรงเรียนอื่นๆ
อืม
ค่ะจะหน่วยกิตจะเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าสายเนี้ยไม่ใช่
อืม
แล้วก็อยากจะมาทำอะไรที่มันเป็นสายที่มันไม่ต้องเครียดดีกว่าแล้วบังเอิญว่าไปเจอพี่คนนึงเขาไปเที่ยวภูกระดึง
อืม ครับ
แล้วเขาเรียนคณะนิเทศศาสตร์เขาก็เล่าให้ฟังว่านิเทศศาสตร์เรียนไปทำงานอะไรอะไรเงี้ยค่ะเห็นแล้วก็เออน่าสนุกดีไม่น่าเบื่อเหมือนวิทยาศาสตร์ก็เลยเลือกเรียนคณะนิเทศ
อ่า นอกจากความไม่น่าเบื่อแล้วมีความฝันเหรอฮะคือเคยเห็นคนนี้เป็นพิธีกรคนนี้เขาทำรายการอะไรแล้วอยากเป็นอย่างนั้นมาก่อนหรือเปล่าครับ
อืมเมื่อก่อนไม่เคยเลยค่ะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะทำงานเบื้องหน้า
ครับ
งานเบื้องหน้ามาคิดตอนที่เรียนนิเทศศาสตร์จบแล้วแล้วก็ จะทำอะไรแล้วจะได้เงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวได้เท่านั้นเองค่ะแล้วถ้าทำงานเบื้องหลังก็น่าจะได้เงิน
เออ ครับ
ได้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเบื้องหน้าน่าจะได้เยอะกว่า
อืม ครับผม
ก็เลยเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วตอนที่สมัยเรียนหญิงก็ทำงานไปด้วยตั้งแต่ปีสอง
อืม หมายถึงว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ค่ะเรียนไหม
ทำงานประเภทไหนครับ
ทำงานเป็น PC คุณหมอเคยเห็นไหมคะเวลาไปเดินตามห้าง
PC ตามเคาน์เตอร์
แล้วก็จะมี
เครื่องสำอางทั้งหลาย
อันนั้นจะเรียก BA
RBA
ที่แนะนำเครื่องสำอางใช่ค่ะถ้า
Beauty Advisor อ่า
PC ก็ตาม shelf อะค่ะตอนนั้นหญิงจำได้เลยว่าเป็นผงซักฟอก
อืม
ผงซักฟอกตัวแรกที่ทำก็คนเดินมาก็สวัสดีค่ะกำลังหาผงซักฟอกแบบไหนอยู่คะ
อ่า
ถ้าทำอย่างนั้นนะคะมาได้ค่าแรง350บาทต่อวัน
โอ้ในยุคนั้นก็ถือว่าค่าแรงก็สูงอยู่ครับผม
ถือว่าใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดี
ครับ
ก็พอเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายได้เพิ่มก็พยายามเลือกเรียนแค่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเพราะมันลงตารางเรียนได้ใช่ไหม
อืม อืม ครับ
แล้วก็ทำงานวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็เห็นเขามี
อืม
จัดงานนะคะเหมือนเป็นอีเวนต์ก็จะมีพริตตี้มี
อ่า
MC
อ๋อแล้วเป็นพริตตี้ด้วยสิครับเนี่ย
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นของพวกสินค้านะคะไม่ใช่ของพวกรถอันนั้นต้องสวยมาก
อืม ไม่ใช่รถยนต์
<laughs> ใช่ก็ไปทำ
อันนี้อย่าถ่อมตัวฮะ
<laughs> ก็ไปทำของเนี่ยค่ะสินค้าเขาเปิดสินค้าตัวใหม่มาก็ไปทำพอไปทำพริตตี้ก็เอ้ย
<laughs> ครับ
MC ได้เงินเยอะกว่าก็พยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเอง
อืม ครับ
จาก350บาทจนได้ โฟน3รอบได้1,800 2,500 3,500อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พัฒนามาเรื่อยๆ
อืมใช่ใช่อืม อืม
ก็จนทำงานเนี้ยจนเรียนจบเลยค่ะ
อืม คือคำว่าโฟนก็คือว่ามันจะมีการพูดใช่ไหมเวลาเราผ่านไปก็จะเห็น
ใช่ ใช่
MC เขาจะพูดแล้วก็ จับชักชวนให้เกิดการขายเกิดขึ้นอืมครับผม
อา ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วตอนนี้ในระหว่างเรียนมหาลัยนี้ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นไหมฮะหรือว่าอาจจะเพราะเวลา
มีค่ะ
มีพอไหมฮะ
มีค่ะมี ช่วงเรียนหญิงก็จะหลังจากเรียนเสร็จจะไปช่วยศูนย์มีเดียก็คือจะเป็นศูนย์ที่ฝึกนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นการสอนภาคปฏิบัติของคณะนิเทศศาสตร์
ครับ อืม ครับ
อันนั้นก็จะไปฝึกเรื่องการเป็นพิธีกรฝึกตัดต่อ
อืม อืม
แล้วก็ช่วยงานอาจารย์ทุกอย่างที่อาจารย์เขาจะให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ลงเสียงเหล่านี้ค่ะ
อ่า มั่นใจว่าทุกวันนี้ที่ทำนี้ก็ได้จากตรงที่เราเรียนนะก็เป็นประสบการณ์มาตลอด
ใช่ค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะที่หญิงได้ทำงานตรงเนี้ยเพราะจากการไปช่วยงานที่ศูนย์มีเดียของมหาวิทยาลัย
ครับ อืม
แล้วก็พอมาทำก็ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าตอนที่ไปฝึกงานหญิงได้ลงเสียงแล้วก็เป็นเด็กฝึกงานคนเดียวในที่ทำงานที่ได้เงินเดือนด้วย
อ้าวเหรอฮะ
อาใช่ค่ะเพราะออกไปสัมภาษณ์แล้วก็ลงเสียงได้ตัดต่อได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จ่ายเงินเดือนแล้วก็จองตัวทำงานตั้งแต่ตอนไปฝึกงาน
อืม อืมอืม งั้นแสดงว่าพอเรียนจบปุ๊บก็มีบริษัทที่เราไปฝึกงานเนี่ยเขาก็รับเข้ามาทำงานได้เลย
ใช่ รับทำงานเลยค่ะจ่ายเงินเดือนตั้งแต่ฝึกงานแล้วก็เสนอเงินเดือนให้หลังจากจบหลังจากเรียนจบ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทำงานงานแรกคืองานอะไรครับ
งานแรกเป็นนักข่าวสายบันเทิงค่ะ
อืมครับ
โต๊ะข่าวบันเทิง
โต๊ะข่าวบันเทิง
ใช่
ของ
ช่อง 3
สถานีโทรทัศน์ช่อง 3นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่หญิงไปฝึกเป็น Production House ค่ะเขาจะทำหลายรายการมากโต๊ะข่าวบันเทิงสายตรงลูกทุ่งสายตรงบันเทิงแล้วก็มี
ครับ อืมอืม อืม
รายการศิลานีเป็นหลายรายการก็ได้ทำหลายอย่าง
อืมครับ อืม
ค่ะ
แล้วไปไปมายังไงถึงได้เข้ามาสู่วงการของเรียกอะไรรายการเพื่อประชาธิปไตยครับ
<chuckles> ตอนนั้นตอนที่ไปฝึกงานเนี่ยค่ะเหมือนแยก คนที่เป็นหุ้นส่วนบริษัทแยกใช่ไหมคะแล้วหญิงก็ต้องเลือกว่าจะไปทำงานกับส่วนไหน
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
พอทำได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกอิ่มตัวกับงานบันเทิงที่ต้องทำแล้วแบบมันไม่มีอะไรมากกว่ามีหนังเรื่องใหม่อะไรดาราใครคบใครเลิกใครอะไรทำนองเนี้ยค่ะก็เลยไม่พอแล้วแล้วก็พยายามค้นหาตัวเองมาเรื่อยๆจน
อืม ครับ อืม อืม
วันหนึ่งอยากจะเป็นนักข่าวไปสมัคร ที่ช่อง9ไว้ค่ะช่อง 9เสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปสมัครไว้ช่อง9โทรมาเรียก
อืม ครับ
บอกว่าน้องสนใจที่จะไปทำข่าวใน3จังหวัดชายแดนใต้ไหม
โอ้ อันนั้นปีไหนครับเนี่ย
สะดวกหรือเปล่า ปี52ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นปัญหาไฟใต้ก็ลุกลามพอสมควรแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วกล้าลงไปเหรอครับตอนนั้น
ไม่เลยหญิงบอกว่าไม่ค่อยสะดวกค่ะเพราะว่าครอบครัวก็คงไม่สบายใจ
ครับ
หลังจากนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะได้ทำงานในสายข่าวแล้ว
อืม
แล้วก็บังเอิญว่ามีพี่คนหนึ่งเขาไปเจอประวัติหญิงพร้อมกับผู้ประกาศอีกคนหนึ่งตอนนี้ทำอยู่ที่
ครับ
Voice ก็คือมะเหมี่ยวพัชยา Okay.
อ๋อมะเหมี่ยวชยา
สองคน ก็ไปเห็นประวัติแล้วก็เลยเอาประวัติเนี้ยค่ะมาเพราะมันจะมีช่องดาวเทียมช่องหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับการเมือง
ครับ
นั่นก็ไปเอาประวัติจากช่อง9มาแล้วก็โทรเรียกให้มา
อืม
ทดสอบ
อืม
ค่ะเราก็เลยได้เป็นผู้ประกาศข่าวตั้งแต่ตอนนู้น
อ๋อ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ประมาณปี 52
ปี 52ค่ะ
หลังจากนั้นก็อยู่ในเส้นทางของผู้ประกาศข่าวสายประชาธิปไตยมาตลอดเลย
มาตลอด ใช่ค่ะใช่
อืม แล้ว ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา มีความรู้สึกยังไงฮะกังวลไหมมีอะไรที่แบบทำให้รู้สึกเราไม่ปลอดภัยไหมครับมาแสดงออกทางหน้าจออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีพ่อกับแม่ที่เป็นห่วงบ้างค่ะเป็นห่วงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าที่เราดำเนินอยู่ก็เห็นว่ามันไม่น่ามีอะไรที่มันน่าจะเลยเถิดก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไรแล้วก็
ครับอืม ครับ
เพื่อนๆหญิงทุกคนมีหลากหลายมากทั้งสลิ่มกปปสเสื้อแดงเสื้อเหลืองมีหมดเลยแต่ว่าทุกคนคือเราสามารถคุยกันได้โดยที่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องการเมืองก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรอะค่ะ
อืม เออซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะเห็นต่างกันทางการเมืองได้แต่ว่าเราก็คือเพื่อนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้ว มาอยู่พีซนี่ตั้งแต่ปีไหนครับ
พีซทีวีมาอยู่ตั้งแต่ตอนแยกจากเอเชียอัปเดตมา
อาครับผม
สักประมาณปี56ค่ะปี56แยกออกมาได้แป๊บเดียวก็รัฐประหาร
56 ครับ
รัฐประหารแล้วค่อยจากตอนนั้นชื่อว่า UDD
ใช่ครับ
แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น Peace TV
อืม
ค่ะ
ครับ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแต่ละวันนี่เพราะต้องมาอ่านข่าวตั้งแต่เช้าเลยนะครับตื่นกี่โมงครับ
ค่ะ ตื่นตีสี่ตีสี่กว่าใช่ค่ะตีสี่กว่า
ตี 4 โอ้แล้วนอนกี่โมงครับ
นอนดึกค่ะนอน5 ทุ่ม <chuckles>
ก็นอนประมาณ5ชั่วโมงเองต้องถือว่าน้อยนะครับ
5 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ
ไม่อ่อนเพลียไม่อะไรนะครับ
ก็มานอนกลางวันที่สถานี <laughs>
<laughs> งั้นในตั้งแต่ตี 4มาจนกระทั่งถึง5ทุ่มนี่ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับอะไรครับก็จัดรายการพวกนี้หรือว่ามีทำอย่างอื่นด้วย
อยู่ ค่ะ มีทำอย่างอื่นด้วยค่ะก็หลังจากที่เสร็จข่าวเช้าใช่ไหมคะหญิงก็จะไปอยู่ที่
ครับ
Peace TV ก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องการตลาดด้วย
ครับ
ก็จะไปดูงานการตลาดช่วงหนึ่งแล้วก็ถ้ามีรายการต่อก็มางีบ
อืม อืม
แล้วก็จัดรายการกลับบ้านไป พักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ค่ะออกกำลังกายแล้วก็ทำกับข้าวเตรียมสำหรับมาทานเช้า
อืม
เสียส่วนมากถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำนั่นหมายความว่าเหนื่อยมากจะไม่ได้ทำกับข้าวมาทานเองตอนเช้า
อืม อืม สุขภาพตอนนี้ก็แข็งแรงดี
ดีค่ะดี
ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ลง เออเมื่อก่อนเป็นไทรอยด์เป็นพิษตอนนี้ไม่มีค่ะไม่มีใช่ค่ะ
ครับ ครับ อืม ออกกำลังกายแบบไหนครับ
วิ่งค่ะ
ใช้วิ่งวิ่งมีเวลาตอนไหนวิ่งฮะตอนเย็นหรือว่าอ๋อ
วิ่งตอนเย็นใช่ค่ะวิ่งตอนเย็นถ้าเสาร์อาทิตย์จะตื่นตี 5นัดเพื่อนไปวิ่งที่สวนรถไฟ
ครับ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรื่องวิ่งเนี่ยทุกคนเขามีแรงปรารถนาในการวิ่งมากนะมีวิ่งทั้ง10
ค่ะ
กิโล20 กิโล42 กิโล ตอนนี้วิ่งได้กี่กิโลครับ
วิ่งลงมาราธอนล่าสุด5กิโลค่ะคุณหมอ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็เป้าหมายจะ10แต่ว่าพอช่วงเนี้ย PM 2.5มันเยอะก็
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไปลงไว้ก็ไม่ได้ไปวิ่ง
อืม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 ครับแล้ว
ใช่ค่ะ
กีฬาอื่นๆได้เล่นไหมฮะ
โยคะค่ะใช่ค่ะโยคะเล่นเพราะว่าหญิงเป็นคนที่เนี่ยค่ะด้วยพอทำงานแล้วนั่งแบบนี้เยอะๆหลังมัน
โยคะอ๋อครับผม ใช่
จะตึงมาก
ครับอืม
ก็พยายามที่จะไปคลายด้วยการเล่นโยคะแต่ว่าพอหลังจากที่มาวิ่งก็ไม่ค่อยได้เล่นโยคะเลย
อืมเพราะโยคะนี่ก็เป็นศาสตร์ที่เพราะว่ามีประโยชน์นะและทำให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุขภาพภายในแข็งแรงด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้อาหารการกินล่ะครับดูแลยังไงครับ
<chuckles> ชอบทานอาหารอีสานค่ะชอบทานอาหารอีสานชอบทานผัก
อืม
ค่ะ
อาหารอีสานคือประเภทพวกลาบก้อย
ส้มตำแกงหน่อไม้ขนมจีนน้ำยาป่าจะเป็นเมนูที่หญิงทำกินบ่อยที่สุด
อ่า อ่า อ๋อแสดงว่าต้องทำได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ทำได้ค่ะทำได้
อ๋อมีเมนูไหนที่แบบรู้สึกว่าเราทำแล้วรู้สึกทุกคนชมว่าอร่อยมาก
ขนมจีนน้ำยาป่า
อ๋อเหรอฮะ
<chuckles> ค่ะ
ต้องหาโอกาสได้ชิมหน่อยนะครับ <laughs>
เดี๋ยวทำ <laughs> คุณหมอทานปลาร้าได้ใช่ไหมคะ
เออ <laughs> ทานได้บ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดชอบครับผม
<laughs> ค่ะ
แล้วพวกของหวานทานพวกไหนครับหรือไม่ทานเลย
ไม่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะส่วนมากก็เป็นผลไม้
อืมอืม ครับผม
ค่ะ
อ่านหนังสือเยอะไหมครับ
หนังสือพิมพ์อ่านเยอะมากทุกเช้า <chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องอ่านทุกเช้า แล้วถ้าพวกหนังสือ Pocket Book เดี๋ยวนี้โอมีหนังสือประเภททั้ง How to ทั้งให้กำลังใจทั้งอะไรจิตวิทยาชอบอ่านประเภทไหนหรือประวัติศาสตร์
ห่างมาเยอะมากเลยค่ะคุณหมอแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยเรียนจะชอบอ่านหนังสือประเภทให้กำลังใจ
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกนี่ก็ชอบถึงขั้นแบบจนโดนพ่อด่าก็คืออ่านนิยาย
เออ
ค่ะ
นิยายของใครฮะ
นภาลัยไผ่สีทองโอ้โฮโบราณมากเลยนั่นน่ะค่ะเหล่านั้นน่ะค่ะจะชอบอ่านมันจะเป็นนิยายเล่มละไม่กี่บาทอะค่ะ
อืม อืมอืม ใช่ครับอืม
นั่นน่ะค่ะอ่านชอบอ่านจนโดนพ่อด่าแล้วก็เลิกอ่านตั้งแต่ตอนนู้นเลย <chuckles>
<laughs> แล้วดูภาพยนตร์ป่ะครับ
ดูบ้างเป็นคนที่ไม่ค่อยดูเลยค่ะดูบ้างค่ะ
ไม่ไม่ อืม แต่ดูละครทีวีหรือว่า
ละครดูค่ะดู
เอ่อ มีดาราในดวงใจใครบ้างฮะ
ดาราในดวงใจเหรอคะ นึกไม่ออกเลยค่ะดูโดยทั่วไป
เพราะมีอยู่ว่าถ้าเป็นปีที่แล้วก็จะมีประเภทบุพเพสันนิวาสอเจ้าโน่นนี่นั่นตอนนี้ก็แล้วแต่แต่ละ
อา ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้านึกถึงดาราแล้วน่ารักก็ อั้มพัชราภา
อืม
ค่ะแล้วก็ชอบตอนตั้งแต่ตอนที่เป็นนักข่าวสายบันเทิงจะชอบคุณโอปอปานิสลา
ครับผม
ค่ะเพราะเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่
ใช่ใช่ใช่
เวลาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาสามารถที่จะแบ่งความสุขให้กับทุกคนได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ อืมครับผมแล้วเพลงล่ะครับฟังเพลงประเภทไหนครับ
เพลงทั่วไปเลยค่ะตั้งแต่ทำข่าวการเมืองหญิงไม่ค่อยฟังเพลงเลยค่ะคุณหมอขึ้นรถวิทยุก็คือข่าว
อ๋อ
ใช่ค่ะอยู่บ้านถ้าดูทีวีก็ถ้าละครสนุกจริงๆก็จะดูแต่ว่าถ้าไม่สนุกก็จะดูข่าว
อืม
ค่ะ
งั้นชีวิตอยู่กับข่าวมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
เวลา ฟังเพลงนี่แบบไม่มันช่วยคลายเครียดมันไม่ได้มีเวลาเท่าไหร่
อืมฟังได้เพลินๆแต่แทบจะไม่รู้เลยว่าเพลงนี้ของใครไม่รู้จักว่าศิลปินเป็นใครทำนองนั้น
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เพลงใหม่เยอะมากศิลปินรุ่นใหม่เยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ค่ะย้อนกลับไปถ้าคือถ้ามันมาตามกระแสอย่าง BNK ก็จะรู้แบบเนี้ยค่ะอา
อ่า อ่าอ่า แล้วถ้าศิลปินเพลงขั้นไหนอาจจะเก่าๆก็ได้นะชอบใครบ้างพี่เบิร์ดหรือใครอะไรยังไงฮะ
แหมชอบอยู่คนละทางเลยคุณเจี๊ยบวัฒนาค่ะ
อ๋อเจี๊ยบอันธนาวีระวัฒนะอะไรเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะชอบแนวเพลงประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็
ครับ อืมอืม
ไม่ค่อยมีผลงานออกมาแล้วหญิงก็ไม่ได้ค่อยฟังแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ถ้าหากชอบแนวเพลงแบบนี้แต่ว่าร้องเพลงแบบไหนฮะ
เพลง พอไม่ค่อยได้ฟังก็ไม่ค่อยได้ร้องแล้วต้องร้องเพราะว่าอย่างมาจัดรายการทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหญิงก็จะร้องเพลงพวกลูกทุ่งอะไรที่มันสนุกสนุกเนี่ยค่ะคุณหมอเพื่อที่จะให้บรรดา
ครับ อ่าอ่าอ่า อืมอืม
คนที่มาดูในวันนั้นเขาสนุกไปด้วยอะไรทำนองนั้น
ครับผมถ้างั้นต้องลองขยับสักท่อนดีไหมครับเอาเพลงไหนที่ถนัดแล้วก็คิดว่าแบบชอบร้องอะไรเงี้ยครับ
เป็นเพลงไม่ดังที่เวลาบอกว่าจะร้องเพลงนี้แล้วทุกคนก็ต้องถามว่าเพลงใคร
อืม
ชื่อเพลงลูกสาวหล่าค่ะเป็นเพลงลูกทุ่ง
อืมของใครฮะอันนี้
ค่ะ ของการะเกดค่ะการะเกดค่ะ
อืมครับผมครับ
ก็ร้องเลยใช่ไหมคะ
ร้องเลยครับ
<laughs> ต้องปิดหูกันไหมเนี่ย
<laughs>
เกิดมาเป็นลูกสาวหลามีวาสนามูลมั่งหลายกูมู ให้หน้าเฮือนซ่านบ้านอยู่นั่นก็สวยรู้พ่อบ่ให้ผู้ใด ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ร้องเพราะครับร้องเพราะครับ <laughs> เป็นแบบแนวลูกทุ่งแล้วก็มีเอื้อนแบบลูกทุ่งเลยอืมแต่ว่าก็เติบโตจากเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ค่ะลูกทุ่งอีสาน ใช่ค่ะใช่
อืม เพราะว่าถ้าหากคนที่ไม่ได้เติบโตกับเพลงลูกทุ่งเนี่ยบางทีให้ร้องแบบสไตล์ลูกทุ่งอาจจะร้องยาก
หญิงเคยทำ PR เพลง PR ค่ายเพลงค่ะคุณหมอก่อนที่จะมาทำงานการเมืองเลยเนี่ยไปอยู่แล้วเป็นค่ายเพลงที่มีหมดเลยตั้งแต่เพลงร่วมสมัยเพลงลูกทุ่งเพลงเด็กเพลงสากล
อืม ครับ อืม
ก็เลยแล้วตัวเองถูกจัดไปอยู่ใน PR ของเพลงลูกทุ่ง
ครับ
แล้วเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาชอบมากเขาฟังหญิงก็จะฟังเขาร้องทุกวันทุกวันก็จะเพลงนี้ก็ได้มาจากเพื่อนที่ทำ PR ค่ายเพลงด้วยกัน
อืมครับผม
ค่ะ
สไตล์การแต่งตัวล่ะครับชอบแบบไหนฮะแบบใส่กางเกงใส่กระโปรงหรือยังไง
กางเกงค่ะคล่องตัว
อืม เป็นแบบเหมือนกับ working woman
ใช่ค่ะเสื้อยืดกางเกงยีนหรือถ้าทำงานก็ส่วนมากจะเป็นกางเกงจะสะดวกกว่า
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาทำงานแบบนี้แล้วเนี่ย มีความฝันไหมครับว่าจะเข้าสู่วงการเมือง
ไม่เลยค่ะคุณหมอใช่ค่ะไม่เลยค่ะ
ไม่เลยเหรอครับ เพราะว่าก็เห็นมีพิธีกรหลายท่าน ที่เนี่ยเมื่อเคยอยู่อาจจะอยู่ช่องประชาธิปไตยเนี่ยวันนี้ก็ไปเป็นผู้สมัครสสแล้ว
ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นอาชีพที่น่าจะเป็นสำหรับคนที่ทำงานข่าวการเมืองแต่ว่าหญิงพอเห็นคุณพ่อทำมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ยิ่งมาเห็น การเมืองในช่วงนี้ที่มันมีความแบบยุ่งยากมากๆยิ่งทำให้ตัวเองแบบเหมือนกันตัวออกมาห่างจากการเมืองเลย
อืม
ขอทำงานการเมืองในส่วนอื่นที่อย่างอ่านข่าวการเมืองหรือไปช่วยงาน การเมืองก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นนักการเมืองเองเพราะมีความรู้สึกคือการทำงานการเมืองต้องเสียสละมากแล้วก็ต้องเก่งมากด้วยซึ่งหญิงก็มองว่า
อืม ครับ ใช่
ก็ยังมองไม่เห็นศักยภาพตัวเองว่าตัวเองจะสามารถเป็นส่วนในการพัฒนาตรงไหนได้อะค่ะก็เลยไม่มีในความคิดว่าอยากจะเป็นนักการเมือง
อืม อืมซึ่งแปลกมากเพราะส่วนใหญ่อย่างถ้าคุณพ่อเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
เราซึ่ง ซึ่งประสบความสำเร็จมากด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นนักการเมืองที่ประชาชนเลือกมาตลอด20กว่าปีเนี่ยเอ๊ะเรา ไม่สนใจ
<chuckles>
อาจจะเหมือนกับอะไรอะอย่างผมเป็นหมอ
ค่ะ
ลูกไม่มีใครอยากเป็นหมอเลยเพราะบอกว่าหมอเนี่ยงานหนักมากเขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะว่า บางทีเห็นชาวบ้านมาหาคุณพ่อที่บ้านแล้วก็เดือดร้อนตรงนั้นเดือดร้อนตรงนี้แล้วบางทีคือไม่ใช่แค่ความทุกข์ของชาวบ้านนะคะบางที
ครับ
เรื่องบางเรื่องที่เราแก้ให้เขาไม่ได้ก็กลายเป็นคนที่รับเรื่องมาก็ทุกข์ด้วยเหมือนกันซึ่ง
ใช่ครับ อืมอืมอืมใช่ครับ
ก็ไม่มั่นใจว่าศักยภาพตัวเองจะสามารถแบกรับตรงนั้นได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
อา
แต่บางคนเขาก็ถือคติว่าคือคนมีความทุกข์มาหาแล้วเราฟังอย่างน้อยความทุกข์เขาได้แบ่งเบาแล้วก็ยังดีขึ้น
ค่ะ เออ <chuckles>
<laughs> ครับผมแต่นี้ถ้ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือสัมภาษณ์กับใครก็ตามนะฮะสัก3คนทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อยากสัมภาษณ์ใครหรืออยากพูดคุยกับใครครับ
อยาก คนแรกเลยนะคะอยากคุยกับอองซานซูจี
อืม
อยากรู้ว่า
ครับผม
ช่วงชีวิตที่เขาต้องถูกกักบริเวณอยู่ภายในบ้านเป็นเวลา 20 ปีอะค่ะอะไรคือแรงคือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถดำรงอยู่ได้
ครับ
แล้วก็เป็นแรงผลักทำให้วันหนึ่งกลับมาอยู่ในชัยชนะ
ครับ
รวมไปถึงปัญหาตั้งแต่ตอนที่องซานซูจีเริ่มหาเสียงอะค่ะแล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องชนกลุ่มน้อยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่องซานซูจีจะแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ ใช่โรฮิงญา
แล้วมันก็ เป็นพอมันเป็นแบบนั้นจริงๆก็ยิ่งอยากจะคุยกับเขาว่ามันมีเหตุอะไร
อืม
อา
ซึ่งเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้ออกสู่สาธารณะเลยนะฮะ
ไม่เคยพูดเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ยอมรับผลกระทบที่ตามมาตั้งแต่เรื่องรางวัลต่างๆที่มีคนเริ่มตั้งคำถามอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ใช่ นั่นน่ะค่ะก็เลยแบบอยากจะรู้ความคิดอยากจะรู้ว่าเพราะอะไร
ครับผม
ค่ะ
คนที่สองครับ
คนที่สองอยากคุยกับพี่ลูกหยี
อ๋อ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไป
ซึ่ง ใช่ค่ะไม่คือเบื้องข้างนอกอะค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกันบางทีจะคุยอะไรที่มันเป็นเรื่องอื่นๆที่ทำให้หัวเราะแต่
ก็เฮฮาเฮฮาไปเรื่อย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมีหลายมุมในความเป็นพี่ลูกหยีอีกเยอะมากที่
ๆครับ
มันน่าเรียนรู้
เออ
สำหรับผู้ชายคนนี้มากๆค่ะ
อันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวเหมือนกันคือผมได้มีโอกาสเดินผ่านทักทายกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่เคยได้พูดคุยจริงๆ
ค่ะ
พอวันนี้เรารู้สึกว่าเขาเดินทางไกลไปแล้วเนี่ยกลับไปย้อนดูประวัติของเขาหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควรจะได้คุยกับเขามากกว่านี้ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะนั่นน่ะค่ะคิดเหมือนคุณหมอเลยว่าน่าเสียดายมากกับโอกาสที่มีอยู่แต่ไม่เคยได้มีการพูดคุยในเรื่องราวที่ควรจะได้คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับคนที่สามครับ
คน <chuckles> คนที่3พลเอกประยุทธ์ค่ะ
<laughs> ครับยังไงครับ
<chuckles> อยากรู้ว่า ท่านคิดเอาจริงๆแม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ทุกครั้งที่มีการอ่านข่าวนะคะแต่ว่าก็ได้เห็นในมุมหนึ่งที่หนึ่งความเป็นทหาร
อืม
ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่จงรักภักดีนะคะความจงรักภักดีแล้วก็เป็นคนที่ตรงมากจนบางทีท่านตรงโดยที่ไม่ได้แคร์ว่าคนอื่นเขา
ครับ อืม
จะคิดแล้วรู้สึกยังไง
อืมอืมอืม
ก็เลยอยากจะคุยว่า เอาจริงๆอ่ะการคุยในบางทีมันอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดในชีวิตของเขาแต่อยากรู้ในความเป็นตัวตนจากการพูดคุยว่า แท้จริงแล้วเป็นคนแบบไหนกันแน่
อืม
มันเป็นเพราะว่าตัวตนหรือว่าบทบาทหน้าที่ที่ทำให้ท่านต้องเป็นแบบนี้
อืม
ค่ะ
ครับผมคำถามสุดท้ายครับอะไรคือความใฝ่ฝันของอรุโณทัย ศิริบุตรครับ
อยากกลับบ้านแล้วไปทำโฮมสเตย์เล็กๆค่ะแล้วก็
อืม
ปลูกผักคือมีทุกอย่างที่คนที่ไปพักโฮมสเตย์แล้วเขาไปแล้วเขามีความสุขแล้วอยากกลับมาใหม่
ที่ภูกระดึง
ใช่ค่ะ
อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณหญิงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับคุณอโณทัย ศิริบุตรหรือคุณหญิงนะครับซึ่งพวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเธอตลอดมาหลายปีผ่านทางรายการต่างๆซึ่ง ผมคิดว่าทุกคนคงได้ฟังความเห็นฟังการอ่านข่าวทางด้านข่าวสารทั่วๆไปความคิดเรื่องประชาธิปไตยแต่ชีวิตส่วนตัววันนี้และความใฝ่ฝันของเธอเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าเธอมาจากไหนและเธอคิดว่าเธออยากทำอะไรต่อไปนะครับ รายการ50คำถามวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและคุณอโณทัยจะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำตอบที่ไม่เคยมีใครถาม50คำถามกับสุรพงษ์สืบวงศ์ลี